แต่สมัยก่อนนี่ปู่มาอยู่นี่ ปู่ก็คือหนึ่ง ในตองอูอยู่ว่าซั่น
ประตู
<laughs> ให้เลขคือให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะจน จนเจ้ามือนี่ เขาบอกว่า ไผซื้อเลขก็ต้องถามหาปู่หน่อยล่ะปู่หน่อย อันให้ตัวใดตัวใด
ปาด
แต่ว่าอยู่นี่เขาว่าเขาฉลาด เขาบ่ค่อยเข้ามาหาคือพวกตัวนี้จังซี่เด้
ครับ
เขาจะค่อยจอบอยู่กับเจ้ามือพุ่น
โอ
<laughs> อ้ยู่ตองอู
ปะทู
เลขนี่บ่เคยพลาดผิดกับผิดแต้มเดียว
สุดยอดเลยครับ ฮะ
เลขก็หางเดียวพร้อม
ฮะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ปู่วัดป่านะครับสิบห้าล้านนะครับผมครับวันนี้ได้วันนี้ได้มีสายบุญได้ ซื้อข้าวซื้อน้ำมาถวายปู่นะครับวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาขอโชคขอลาภด้วยนะครับผมก็เลย มา ขอโชคขอลาภกับปู่นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางแล้วก็ ไป รับพรจากหลวงปู่นะครับอนุโมทนาบุญสายบุญนะครับที่ได้ร่วมบุญครั้งนี้นะครับเนาะไปเข้าไปด้วยกันครับผม
ค่ะกราบนมัสการ
อ่ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ปู่ค่ะ
รับพรนะเด้อ
ครับผมรับพรเลยนะครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติยโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏทันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ ครับ วันนี้ก็มีสายบุญนะครับผมร่วม
สายบุญฝากมากับปู่
ร่วม
ค่ะเป็นจังไดเนาะค่ะปู่
ข้าวสารอาหารแห้งนะปู่เนาะมียา
ยาก็มีเด้อค่ะปู่
<laughs> มียากันยุงก็มีครับปู่
โอ้
โอ้ ยาท่าบัดนี้คือยาท่า
ครับ
ก็ยาอันมีเบิดซุยา
วันนั้นไปทางใดล่ะเพิ่น ยังตู้ยังซี่ยัง
โอ้ โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้อัน มื้อนี้บ่ทันพ้อกันกับปู่
ยังไม่เจอกันเลยครับทีมงาน
อ๋อบ่รู้จักเทื่อ
<laughs> คือยังยังยังไม่เจอกันเลยครับ
บ่พ้อกันเพิ่นไปทางหนึ่งมื้อนี้
อ๋อ
อืม
เป็นจังไดค่ะปู่ฝันอีกบ่แต่มื้อพุ่น
มันก็ฝันแปลกๆอยู่ฝันว่าเกี่ยวกับเงินกับคำมันล่ะ
โอ้
เกี่ยวว่าเอาเงินหลายหลายอันไปทำพิธีหยังหมดแหละ
อืม
ปู่ก็เอาเข้าพิธีนำแต่ปรากฏว่าเงินใบละร้อยนะว่าเอาไปเสกเอาไปหยังนี่ล่ะไปกอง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 อยู่ เสกให้มันขึ้นให้มันหลายกว่าเก่าว่าซั่น
โอ้
ในฝันน่ะ
ในฝันเหรอครับปู่
อืม
เออเอ้า
ฝันจังไดก็ครับปู่
ฝันจังซั่นอันอันเข้าพิธีทำเอาเงินกำไปทำพิธี เสกให้เงินเพิ่ม เพิ่มขึ้น
ปาด ฝันดีแต่ปู่ผู้ใด
ตั้งแต่ ไปจากพวกกันโตจากไปมื้อนั้นล่ะ
ค่ะ
อืม
กลางคืนมามาฝัน
บ่แม่นสี่เก้าสี่สิกแตกแล้วบ่ปู่
มันเป็นอีหยังคือเป็นจังซี่มาฝันแบบนี้ว่าซั่น เอามันสิบ่แม่นมันเลขมันสิ มาเข้ารอบเก่าเข้าเก่าแบบเก้าสองศูนย์หรือบ่ขึ้นในใจ มันสิบ่อันอันก็ปรากฏว่าก็ตั้งแต่อันพวกโตไปก็มีแต่คนเข้ามาหาเลยบัดนั้น
<laughs>
โอ
เออ้
เพิ่นเห็น
แต่แปลกๆมาแปลกๆมาใหม่ๆ
โอ
เออมาให้ม่ๆขับรถเข้ามาเข้ามาบ่เคยเห็นปู่ว่าซั่น
มาทำบุญนำเลย
อืม
อัน เห็นป้ายว่าซั่นเข้าไปพุ่นเลยเข้าไปพุ่นว่าซั่น มาทั้งผัวทั้งเมียเป็นฤาษี
อืม อืม
ว่าเป็นฤาษีอ่า
อืม
เห็นแต่ป้ายรถว่าซั่นเมียก็มานำแต่ว่าไว้เข้าไว้หนวดไว้เข้า
ค่ะ
ก็เลย
อืม
มาเบิ่ง แล้วก็เลยมา เฮ็ดนั่นเฮ็ดให้กินแล้วก็เลย ฉันตอนเช้า เลยว่าคัน ผมว่างผมขอมา มาอัน เขาวิปัสสนาเขาหยังไงได้บ่ได้บ่เป็นหยังคันสิมาทางนี้
อืมเพิ่นซื้อฤาษีหยังล่ะปู่
อ่ะคนอยู่หนองหานนี่
คนอยู่หนองหาน
อืม
อืมเฮาสิได้เห็นฤาษีมาปฏิบัติธรรมล่ะพี่น้อง
เออ ฤาษีจะมาปฏิบัติธรรมกับปู่แล้วนะ
ปู่
<laughs>
ฮะ
สิมีหมู่ล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมไม่ได้
จากจังใดเขา
ไม่ได้อยู่
ค่ะ
เว้าซื่อ
องค์เดียวแล้วปู่เนาะ
แต่ก็ยังบ่คิดหยังดอก
ครับ
ค่ะ
แต่ก็เลย เขาว่ามาเบิ่งซื่อมามาเอาน้ำมาแพ็คนึง
อ
มาถืวายก็เลยว่า
ม อืม
บ่บ่ฮู้ว่าปู่อยู่จังใดจังใดซ้อเฮาหมดทุกแนวหั่นล่ะ
ค่ะ
ปู่มาจากไสเป็นมาจังใดอายุเท่าใดจังซั่นจังซี่ปานนายอำเภอโลด
ครับผม อืม
อืม
<laughs>
ดึกอันมางาใหม่บ่ปู่ตกใส่หลังคา
โอ้ยลมมันแห้งมันสารปิสา
อืม
ทุกอย่างยาม
ก็คือปู่ฝันนะครับเอาเงินแบงค์ร้อย
ฝันอยู่
เออ
ไปสวดให้เงินเพิ่มแล้วเพิ่มไหมครับปู่
มันในในในพิธีกรรมนะ
ใน ในฝันนะฮะ
ในพิธีกรรม
ในพิธีกรรมเจ้าของกำเงินไว้อยู่
ครับ
กองหนึ่ง แต่ว่าในพิธีกรรมปู่ก็เถียงกับเขาว่าเอ้า เงินของปู่เขาไปในพิธีก็คือมีแค่นี้ ปู่คิดว่าปู่มีหลายกว่านี้เด้อว่าซั่น
อืม
อืม
ยังบ่เสร็จยังบ่เสร็จว่าซั่นเพิ่นว่า ยังบ่เสร็จอันส่วนนั้นปู่เอาไปก่อนว่าซั่น
อืม
เอ้าได้กำเงินใบมีแต่ใบละร้อยเด้
ครับ
บ่มีใบอะไรอื่นผสมเลยใบร้อยหมด ทุกใบเป็นตั้ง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  เอ้าฝัน
อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์ด้วยนะอย่าลืมนะฮะ
สิบ่หนึ่งศูนย์บ่ปู่
<laughs> หนึ่งศูนย์ศูนย์
เอ อจากแล้วว่าอะไรปู่
หรือบ่กะ
สงสัยอยู่
เลขอันเก้าสี่เก้าสี่ปู่ออกแล้วเท่านั้นแล้ว อันกันสองอย่างแล้วปู่เลขเขาแล้วกับหรือบ่
อืม
เรื่องว่า
กันหนึ่งศูนย์ศูนย์
มาแปลกใจโอ้ เรื่องฝันจังซี่ ฝันแปลกๆมือละละมือพวกโตจากไปละมือกลางคืนมามาบ่ได้กินหยังเอามา
ครับผม
เดินจงกรมอยู่กับเขา มานั่งฝันนอนฝัน รับฝัน สาวเดียว ตื่นขึ้นมา โอ้ย คือฝันจังซี่คือบ่ฝันคือเก่าคือบ่ฝันว่าห้องบอกมาบอกเด็กโดด คือว่าฝันเป็นปัญหาจังซี่
<laughs>
เอาแล้ว
นี่
โอ้ยเสกให้เงินเพิ่มนี่สิบ่แตกสามตัว
อืม
เอฟ ซี บ่สิบ่ได้เพิ่มบ่ทุกคน <laughs> สิมีเงินมีทองกันแล้วปู่
อืม เสกให้เงินเพิ่มเนี่ยเออไม่ไม่ธรรมดานะปู่เนาะ
แต่ว่าเงินแบ่งร้อยบ่ค่ะ
เออใบละร้อยมัน
ใบละ
เบิ่งเบิ่งใบ
อืม
ร้อย
ใบใบละร้อยเหมือนกัน
อืม เงินแบงค์ร้อย
เออฝันดีหรือฝันร้ายฝันว่าได้กำเงินกำคำได้จับเงินได้กับคำจังซี่
อืมฝันดีนะคะปู่
อ่า คือมันแม่นบ่คิดไปแล้วบัดนั้น
ค่ะ
ครับ ฝันดีอยู่นะครับปู่ได้กำเงินเนี่ยนะครับผม
อืม
ตั้งแต่พวกโตมามื้อนั้นล่ะตอนแรกมาก็มาฝันเกี่ยวกับเงินกับคำโลด
อืม
ค่ะ
แปลกอยู่เด้บ่ฝันเพิ่งมาฝันคืนนั่นล่ะ
ครับ
เออ
ถือว่าฝันดีนะปู่เนาะ
อืม
ฝันดีค่ะคือว่าได้กำแบงค์ร้อยส่วนให้เงินเพิ่ม
โอ้ยเงินกำเงินเลยคือในฝันคือว่าหอบเอาหอบเอาหอบ
ป๊าด
หอบเอาเงินใบละร้อยนั่น
อืม
แต่ว่าเงินเขากำพิธีว่าซั่น เสกให้เงินมันเพิ่มขึ้นหลายๆหลายๆหลายๆนะ นี่ฝัน เจ้าของไม่เป็นผู้ทำพิธีหรอกแต่ว่ามี บริวารมีพวก
อันนี้ก็เป็นแนวทางค่ะของโอปอนะคะโอปอ
ญาติโยมมาทำกันหลายหลาย
ครับผม
ช่องก็เป็นแนวทางในการรับชมนะคะเนาะ
ก็มีญาติโยมก็มีพราหมณ์มีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับปู่
ว่า
อืม
ปู่อั่น ฝันว่าได้กำเงินบ่ค่ะ
โอ้ยได้หอบแล้วบ่แม่นกำ
ได้หอบเลย
หอบเอาแล้ว
โอ้
หอบเอา
ฝันว่าได้หอบเอาเงินแล้วก็ได้สวดพร้อมบ่ปู่
บ่ได้สวดแต่แต่แต่ว่าในในในความรู้สึกคือว่าเอาเงินนี่ไปเข้ากับพิธี
อืม
เอาเข้าไปเข้าไปในพิธี
เข้าไปทำพิธีให้มันงอกเงยขึ้นหลายๆก็ว่าเก่าอะนะ แต่ว่าเฮาเอาลงไป เจ็ดหมื่น จังซี่ให้มันเพิ่มขึ้น เป็นทวีคูณน่ะนะ
โอ
อื้
แต่ว่าในความฝันปู่หอบเอาเลยเงิน
ม
หอบเอาเอาเงินส่วนนี้เขาเอามาให้เอามาวางให้เอา เงินปูคือหลายกว่านี้คือให้เท่านี้ในเถียงกับเขานะ
โอ
ค่ะ
้
อ่า
เงินแบงค์ร้อยนี่แหละครับปู่
ใบลอยนะ
โอ
เห็นแต่ใบลอยอ่อนตอนเลย
้ <laughs>
เออมีใบอื่นผสมใบละร้อยมัด
เออ
อืม
เลี้ยวไปกับใบละร้อยกองเจนเป็น
โอ้ แสดงว่าเลขเข้าแล้วนะปู่เนาะ
ไม่รู้เลยว่าฝันแปลกว่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผมฝันว่าได้กำเงินกำคำเลยนะครับผม เมื่อคืนนี้นะฮะล่าสุดเลยนะครับผม แนวทาง ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ